โอ้เบิ่งแต่ทาผู้แย่นะพี่น้องเอ้ยเอาขาหนีบไว้
ไม่จับให้
ว้าวกระตาสีควม
ความจะได้หนีบมาอยู่
โอ้ ยายหน่อย
ไม่
ยืดเด้อ ไม่เห็นมึงเคยไหมหรอก
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้กับมาพ่อกันอีกแล้วกับทีมงานอีสานบ้านดอนนะครับพี่น้องเนาะ วันนี้ผมกับทีมงานอีสานบ้านดอนกับพาพี่พาน้องมา กินข้าวปลาครับพี่น้องครับวันนี้ ก่อนที่ไปกินข้าวปลากะต้องหานาอยู่นากินกันด้วยพี่น้องเด้อ ใส่มองเอาปลาครับพี่น้องครับ หาปลากินข้าวเที่ยงครับ นี่ครับ นะครับทีมงานเนาะครับ ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องไอเล่ครับ ครับท่องพูนครับ คุณลุงรักเขาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ครับก็จะเอาปลาขึ้นมาเฮ็ดกินเที่ยงกันแหละพี่น้อง อืม วันเสาร์วันอาทิตย์ครับวันหยุดครับ หาปลาไปกินเที่ยงครับพี่น้อง ได้บ่ได้ก็ จังรุ่นหนึ่งครับพี่น้องครับ นะครับขึ้นว่าสิได้ยี่ดอก กลางมองไรปลาครับ เบิ่งทางพี่ครับ ห้องพูดกับกลางมองเด้อพี่น้องเด้อ กลางมอง เอาปลาขาวไปก้อยครับ หาหมดแดงน้ำมันนี่แหละน้ำปลาน้ำนี่แหละครับไปก้อย เออนั่นได้เลยครับบ่นั่น <laughs> บ้านบาทแรกก็ได้แล้วครับ น้ำลุงหลักครับ อาจจะเรื่องกันต่อไปอีกครับพี่น้องครับ ข้างนี้น้องอุ้ยครับ ย่าหน่อยก็มาเด้อพี่น้องเด้อ แย่มดแดงขาว
สวัสดีค่ะ
อันนั้นเขาเห็นไปยางไปอีก
เฮ้ย
ห้างหนึ่งยัน
เดี๋ยวห้างนี้ก่อน
ห้างไหน
ดิ
เออนี่ห้างหนึ่ง
ก้นเอาเอียงนี่ฮึ
นี่นี่นี่เอา
มันแซง
แง่มดแดงครับพี่น้องไปใส่ก้อยปลาไข่มันก็เอาไป
ก้นมันแซง
มีใครว้าว
ก้อยมันโอ้ไข่ตรงมาท่าน โอ้ไข่ตรงได้อุ้ย
โฮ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 
ก้อยฮอดไข่มดแดง
ค่อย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 
โอ
ค่อยจะกิ้นก้อยไข่มดแดงมาเนี่ย
มาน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 เฮามื้อนี้
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพอเลยพี่น้อง ให้บักตรงหนึ่ง โอ้ย
เห็นคักบ่เนาะ ไม่แส่ก็จำเป็นกระตาก็จำเป็นพี่น้องเอ้ย
อืม นี่ละของแท้
หยุมหัวซะเนาะ
<laughs>
อย่ากัดแปดก็พอละ ห้ามกัดแปดนะ
เอาลงมาดู
เดี๋ยว
โอ้โห
เขาแย่อยู่
ยังหล่นอยู่เลยยังหล่นมาเลย
มันยังไม่เบิดนะ
โอ้มันอยู่มันอยู่ข้างในบุญเนาะ
มันยังไม่เบิดแต่มันหล่นออก
มันเนาะ
โอ้ มันฟงนะ
มา ไม่มันอยู่ทรงตรงกลางน่ะมัน
<laughs>
มันก็เลยแบบมันไม่เข้าตาน่ะมันอยู่นั่นน่ะ
อืม อืม
โอ้เสียดายเด้
อืม
เนาะ
อืม
ข้างน้อยๆหนึ่งมันก็มานมาน
เฮ้ยมึงดู
ว่า ไหนบุญดู โว้
โอ้ หนึ่งก้อยเลยหนึ่งก้อยเลย
ได้ห้าสิบบาทแล้วนะ
ห้าสิบบาทด้วย ได้ห้าสิบบาท
โอ้ได้การได้การโอ้โอ้กัดกัด
อิ๊
ไปไป
ว
นั่นห้างหนึ่งห้างนาน
ใช่ละ ห้างหนึ่ง น้อยใจ
มา
ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็น
นี่นี่ตำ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 นี่ เห็นปะ
ใช่ปะ ยังไม่เห็น
ตัวนานี่นะตัวนาอุ้ยนะ
โอ้นี่
ตำตำเนี่ย
ต้นเลยต้นกินเล็กอีกต้นหนึ่ง
นั่นโอ้ยตำตำหนึ่งเอามือกงเอาเลยเพื่อน
อ้าว
ก็ว่าสั่นละ
เอาเพชรเปิดแบบได้ก็ได้ เป็นตะไคร้ดอก คุณครับพี่น้อง
โอ้เบิ่งกระทาผู้แง่นะพี่น้องเอ้ยเอาขาหนีบไว้
มาไอ้จับให้
อ้าวกระตาสีควม
ความจะได้หนีบไว้อยู่
โอ้
<laughs>
ยายหน่อยโอ้ย
ไม่
โอ้ยเว้ย
เอา โอ้ยพูดเหรอ
อ้าฟูโคกโคก
ใครวะ โอ
ลุ้นลุ้นลุ้น
้ย
กูด่ามีแต่ทางโอ้มันตึงมากเลย
ไข่ตรงไข่ตรง
ใครตรงๆเลย เฮ้ยบ่แม่พี่เอิงเลยคนหมานไปทางไหนก็หมานแต่ว่าตอนนี้หมดกัด
กัดแล้วนี่
<laughs> เก็บ
เอาจับนี่ไปจับนี่
จับอีหยัง
เออจับไหม
บู
อะ
เออ
๊ย
มันมันบ่เข้ากับตา
เขาเขาอยู่
โอ
เข้าอยู่บ่
เขาแน่บ่เขาแน่หั่นล่ะ
้ย โอ้ยผู้ด่ารุดเสีย
โอ้ย
โอ้ยเฮียลงกี่ดินเบิดแต่เสียดายแล้ววะ
สองร้อยไอ้เนี่ยเอานี่นี่นี่
เก็บกิน เก็บกินเก็บกิน
เก็บโหลดบ่เก็บน้ำไฟเราหมดกันละ
เออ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 โอ้ย
โอ้ยกัดหัว หมดกันโอ้ยน้อยเจ็บบ่ให้ข่อยแน่หู
เอาก็เอาออกให้ละดิ
หัวข่อย โอ้ยบ่บาปข่อยหมดกัด
เอาเอาละมันแตกแล้วนั่น
ห่วย
ห่วยมันยังบ่เบิดเจ้าผู้ด่ายังรวบโคบโค
พูดอ่ะ
อืม
บโคบอยู่
อ๋อเฮ้
ความกินนั่นซ่อนสดผู้ได้หัน
ย
โอ้ยบ้าๆเลยเอามาเบิ่งดูเบิ่งดู
ไอ้ฟ้าใจเย็นโอ้หมดกัดหีโอ้กัดหัว
ใส่ใส่ใส่
โอ้
หั่งนี่ โอ้ยหลายแล้วได้แล้ว ไปไปหาอีกหาอีก
สองสองถ้วย หาอีกคนนะ นะถือน้ำกล
นี่ครับพี่น้องให้
เซียนค่ะเซียน
ให้ต้ม ให้ต้มหมดไตออกกันเด้อพี่น้องเด้อข่อยเอาไข่มันครับ ปุ่นไข่ตรงๆครับโอ้ย
เพราะแมนไปน้ำพี่น้องเพราะสันแมนสิกัด เพราะแมนออกปอบ
<laughs> ไปไป
หาแย่ค่ะไปหาแย่ซ้อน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 เอาโอ๊ยโอ๊ย
อืม
ไป
ถือเงินบ่ งุ้มหมดเลยตุน
ว่าหมอแล้วเนาะฝีมือเนาะ
<laughs> โอ้ยได้นอนเดี๋ยววะ
ฝีมือล้วนๆเด้
เอามึงงุ้มเอารถเลย <laughs> เอาเอา
เราไปหามอง
สะสมไป
มีไม่บ่
ไม่ไม่บ่ครับ ไม่ฟาดบ่
ไม่ฟ้านี่เถอะ
แต่ทำพูดทางนี่ จะจับหรือบ่
ครับนะ
โอ้ยเอ้าเสียเอาไหม
เรียกว่ากุ้งโคตรแล้ว ตัวนี้ไงกุ้ง
ผ่าสอนมาสอนผ่าแยงมาสอนเอาลุง
ส่วนย่างมันจับเป็นน้ำมันนี่
เร็วลุง
ไม่ได้อยู่เปลี่ยนอยู่น้ำไหม้น้ำไหล
เหี้ยตีมีปลากระ
หนังเลย
โอ้
แยงด้วยนะ
ทางนี้แม่บ้านมันก็เลือกไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับโอ้ยไข่งามๆก้อยไข่มดแดงเนาะมันนี่เนาะอุ้ยเนาะ
แม่เพิ่งก้อยไข่มดแดงก้อยปลาต้มปลาค่ะพี่น้อง
เออ เออ จะได้ต้มบุบุ <laughs> มีแต่เมนูก้อยกับปิ้ง
ต้ม ปลาขาวค่ะพี่น้องโอ้ยโอ้ยตายไปไปไป
กับก้อยไข่มดแดง โอเคแล้วละ นี่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินที่แล้วครับพี่น้อง ยุทธงยุทธาครับมื้อนี้มาพากันมากินข้าวปลาครับ
มึงเนี่ย
อันไหน
น้ำตักน้ำมาที่
นก
ล้างปลารอบแรกใส่ได้อยู่ดอก
อืม นะครับ
เดี๋ยวรอบสองจะเอาน้ำดีๆ
น้องเวคั่วปลาแล้วครับ
ปลาไว้ทับก้อยพี่น้องเอาไว้ทับก้อย
ว้ายจะมันจะดิ้งอื้อ
อ่าทีมงานมันขึ้นมาครับ กำลังขึ้นมาแล้วล่ะ
ปลากระสะดิ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ปลาเต้น
พูดอ่ะ
<laughs>
มันมีหมอลำให้เต้นก็เต้นปลาก็เลย
อืม ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ทีมงานขึ้นมาแล้วพี่ปลาครับโอ้ยปลาสดๆเลยพี่น้อง
ที่ออกจากของแน่มันจะเห็น
โอ้ยนี่ก็เห็นอยู่
ไม่ใช่
นี่ลงนี่ปะล่ะ
อืมให้
อันน้องอุ้ยกำลังฝักปลา
อุ้ยเรื่องเบิ้งครับไม่คู่กัน
สีก้อยครับนั่น อ๋อ
ต้มใส่หอยเลยต้มใส่
มันบ่โลด
ทำสิกินเนี่ยบ่เบิดหาบ่พอชั่วโมงครับ
ไปแล้วปลาดุก
ทำสิก้อยนะครับคุณครับปลาสดๆครับ
ต้มใส่อย่างนอก
นะ
ต้มปลาปลาดุก
ต้มใส่หม้อแล้ว
พอแล้ว
ต้มใส่หยังปลาดุกกับปิ้ง
ปลาดุกปลาย่างปลาขาวปลานั้นใช้แง่งกับต้มเคียงพุ่นนะนึ่งอยู่พุ่น
ต้มอยู่บ่
โอ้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  โอ้พอดีเลย เอาหมดแดงใส่ก้อยปลาครับพี่น้องนี่ห้างเดียวพอเลยครับไม่ใส่หลายดอก
โอ้เหลือเกินให้
โอ้คุณครับ
คือไข่
อืมอืมอืมพันเลยบาทนี่ เอาเอา
บ่พอ
พอพอเอาอีก พอพอมันบ่สุกเลยครับเนี่ยเอาอีกครับพี่น้องเอาอีกครับ
โอ้แตก
บ่เดี๋ยวพอเด้อ
เออเออเออ
เดี๋ยวหายก่อน เดี๋ยวบ่
เออ
เอ้ยเอาเอา นั่นโอ้เอาไปไหนบาทนี่
พอแล้ว
เอ้ยสุกคักบาทนี่ คุณครับพี่น้อง ก้อยปลา <laughs> หมดยางกันเด้อพี่น้อง
โอ้ตาย
<laughs> ขาวจั่วเลยบาทนี่
พอแล้ว จัดการแล้ว
เอาขั้น ขั้นเอาน้ำไปใช้ต้ม ปะ นี่ครับพี่น้องแล้วน้ำขันหมดแดงแล้วพี่น้อง
น่าแซ่บ
ใส่หม้อต้มครับ น้ำแซ่บน้ำนัว
สดรส
<laughs>
เปิดไว้เนี่ยนะ
อันนี้ปลาจีปิ้งครับนี่
เดี๋ยวมันเอาเนี่ยเอาเนี่ยมากลายเป็นจะสูบลมื
อ ม
ใส่หัวสูบไปหรอก
นี่ปลาที่ต้มครับ
บ่ หัวมันไหม
โอ้ยใส่หีบปิ้งปลาแล้วครับพี่น้อง
ไม่มือแรง
เบิ้งหีบปลากับปลาครับ
เขาเขาเคยกินปลาใหญ่มาเลยเด้
อันเนาะเออ
ปิ้งปลาคอปลาสูตรปลาใหญ่
ให้เอ้ยปาล์มซื้อไม่เราตาม
มื้อนี้กินปลาขาวแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ๆปลานี้ปิ้งปลาขาวเด้ ส่วนมากเราจะบ่ค่อยได้กินเลยปลาขาว
อืมแก้ว ครับ
เจ้า
เดี๋ยวจังเบิ่งวิธีตอนขั้นตอนการปรุงครับตัวนี้
พี่มาพี่มา
จะใครจะเป็นเชฟด้วยบ่เนี่ย อันนั้นสุกแล้วบ่หม้อต้มหม้อ
มามามากำลังเดือดกำลังเดือด
ไอ้ โอ้ยพันเดือดอยู่
ต้มต้มกำลังเดือด
โอ้ยอีกสักครู่อีกสักครู่โอ้ยไม่หีบตก
อุ้ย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 
โอ้ยเฮียเฮีย
อีกสักครู่
มาเป่ามาพาน
ก้อยไข่มดแดงแล้วครับบัดนี้ โดยเชฟท้องพูนครับ
เต้าที่เป็นยัง
ครับ
น้ำหน่อยละเขา
<laughs> เอา อันยังใส่ก้อนหมูนั่นโอ้ผงนัวก้อนหมูเลยเด้อเพิ่นนี่
รสครับ
<laughs> เอาเอาไปใกล้
เครื่องเฮา
เอ้า
ๆนี่
ลืมเอาส้มใส่ต้มปลาโอ้ยมัน
เครื่องครบแล้วพี่น้องเด้อ
รักกะตาไม่เถ่ามา
ส้มแล้วล่ะเนาะ
เอามาตะบาดเลยครับ
แต่น้ำมันแดงกันนั่นแหละล่ะเนาะ
คุณครับ
เอา
พริกผงครับ
แต่คันซิมเบิ่งคันจังอันนั้นเนาะ
สมมดแดงกับข้าวแห้งเด้อ
เห็นอะไรอีก ข้าวคั่วป่ะเนี่ย
จะใส่ง่าได้
เฮ้ย
มาหยังงา
นี่ข้าวคั่ว
หัว
เออพวกง่ายๆเดี๋ยวข้าวคั่ว
หยิบปานตุลิวเด้ ใส่ข้าวคั่วบัดท้ายมันมาเทง่าโจกโลด
<laughs> เออ ข้าวคั่วครับพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บเสือ
หอมเด้อข้าวคั่วเนี่ยเอ้ย
ตำเองครับก็ขัวขัวเองตำเอง
หัวหลอกกันมัน
โอ้ย หัดแน่นโพดที่โพหายใจก็บ่ออก
อ่า อันไหนอีกบาทนี่ น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าจักหน่อย
ใส่ป่ะ เออใส่หน่อยนึงเนาะ
ลืมเอาปลาร้าตอนมา
โอ้พอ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 
ตอนปลากางแยง
น้ำปลาเนาะ
น้ำปลา
น้ำปลาอันนี้หูใหญ่เด้อครับ
โอ้ระวังมันรัวเลยโอ้โห
หูใหญ่ครับหูน้ำปลาเด้อครับ
เฮ้ยไปใส่ซ้อนเอา
อืม
ผู้ใดมาเฮ็ดหูใหญ่แท้
ยายอึม
ไม่เฒ่าเอ้ยรักกระตาไม่เฒ่ามา
เออเอา
เอาเอาสูตรนี่แหละเอาบ่เฮ็ดได้หูหน่อยเอาคำ
นาน เอ้า ก้อยไข่มดแดงนี่เขาใส่บักนาววะ
บ่ครับมันสิ
บัว
บ่ใส่เนาะ
สมมดแดงอยู่แล้วครับ
เออเอาเอาเอา เฮ็ดจังไดบัดนี้โอ้
นี่ครับ
ตันให้โลเลยบ่บัดนี้ อะไรมันบ่ โอ้ไข่ที่บ่แตกบ่ โอ้
ว่าละ
ทำทำทำโบ้ย
หัก
ทำไรไหลแล้วเว้ย
แซ่บ
เอาเอาเอา โอ้ยซิม
อย่าซิมคำใหญ่หลายมันสิเบิด เดี๋ยว
เฮ้ย
สีคำใหญ่หลายมันสิเบิด
พอดีเลย
พอดีเลย
พอดีเลยว่าลองปรุงอีก
อืมบ่ต้องปรุง
เทใส่จานเลย
อืม
อีกเลย
เทใส่จาน
อืม
มานี่สิฟานใส่จังหัวเด้
อืมเอาเอาผ่านผ่านอีกเมนู
โอ้ยมดแดงมันต้องมีหัวหอม
อืม
เก็บเป็นหยังอากลากอยู่ข้างนอกน่าจะ ร้อง
นี่ครับพี่น้องครับเมนูที่สองครับ ก้อยปลาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ โดยเชฟต้องพูดที่เก่าแล้วครับ นี่ครับ
เจ้าบ่ทันหมู่เด้หมู่ไปรอบหนึง
เอาจัดไปปรุงเลยเมนูนี้
เออ
โอ้ผู้สาวควรนุ่มเพิ่น
ใช่ล่ะ
ห้อยบาท
โอ้
นี่ครับพี่น้องเราต้องพูนปรุงแล้วครับ ขาดไว้แต่ผงชูรสนี่เนาะโอ้ยของแท้นี่คุณ <laughs> ข้าวคั่วเอาละ ข้าวคั่วเบิดเนาะอันบ่
บ่อึด
โอ้ยหน้าทองไงไปข้าวคั่วเบิด <laughs> เอาใส่ลงไป น้ำปลานั่น
หัวเราะกันไหม ลักกิน
หัวเนาะ
เฮ้ยลักกิน
ชั่วเนาะ
ใส่
เออ
ลักกินเอา
โอ
วันนั้นบ้อกกู
ยมันให้มีหน่อยอยู่
น้ำบอกให้แง่บ่แง่
อย่าจิ้ม อย่า อย่าจิ้มคำใหญ่หลายเลย
น้ำบอกให้แง่บ่แง่
เดี๋ยว
อืม
ว่าแล้วมาดึงไม่หะหาหะหาเฮาอยู่
เอาไว้อะมันตกก็เลยหนีไปน้ำ
ไหน
บ่เฮานี่ไปอยู่ว่าเพิ่นมาดึงมันก็หะมันก็งะวะ
ส้มเลย เอ้ยส้มหมดแดงแล้วเนาะ โอ้ลงสาวแล้วหมด ปล่อยปลาครับพี่น้อง โอ้ย สีนวลตุนเลย
บ่ให้อ้วนจังได๋ผัวเฮ็ดแนวกินแซ่บก็ได้อื้อ
อืม
อีบะ
พอ
ขั้นแตกดีครับเลย ผงอะไรเนี่ยเลย
เอ้ยนี่แหละมักที่แหละมักเป็นพงๆกันแหละ
ปลาสองขีดเฮ็ดได้หลายกระโดด
เพราะมันมาได้ครับปรุงเครื่องเขามันหลายขึ้นอยู่เลย
อืม นั่นแหละ มันฟูขึ้นเนาะ
มันผู้ใดหยิบตมมาตัวขา
ไม่การเลย
นี่ตัวของตัวตัวของ
เอาซิมซิมบ่นี่
สุดยอดครับ
ว่ามันล่างขึ้นมา
จิ้มปลาหมึก
ซิมเลยนี่พุ่น
จิ้มเลยครับจิ้มเลย
เด็ก
ลาดในทางรถบ่ มันบ่มีถ้วยเนาะลาดเลยแหละ
มันมีน้ำอยู่ ยำที่
ครับ
ที่เด็ด
ตักออก
อืม
เอ๊ะจิ้ม
ครับแล้วครับแล้ว พอพอครับแล้ว
มามานี่ตำหุ่งมานี่
เมนูต่อไปครับ โดยแย่หน่อยคกใหญ่ครับพุ่น ปาด ที่ตำบักหุ่งนะครับตำบักหุ่งตำบักพริกพุ่นนี่พุ่นละพี่เครื่องโคกพุ่นละ
ตามคำเรียกร้องเนาะเอาเผ็ดๆมา
<laughs> นี่กินได้ปะล่ะ <laughs> ของแท้ครับพี่น้อง อุ้ย
หอยหอยไอ้ดิหอย
เออยุ่มบ่ทันเด้อ
อย่าจิ้มหลายหลาย
ใส่
ชิมดูได้ไหมโอ้ยชิมอีกแล้ว โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อย่าชิมดูอะไร
มันออกฮ้อนฮ้อน
เฮ้ย บ่แม่นแล้วเว้ย น้าไม่แย่บ่แย่นี่
ใส่
โย่
ใส่เอามึงดู
อะไร
ถ้าบ่จะมา
ชิมอีกแล้ว
ฟันก้อนมดแดงไว้
ปีละเทื่อ
อืม แซ่บเด้อ
ไม่รู้นี่
อืมคักขนาดเอาเลยครับ
เขามาขายอยู่ภัตตาคารก็ประมาณหกร้อยกว่าบาท
โอ้ยแบบนั้น ขายอยู่ตลาดเด็ด
ปีละเทื่อ
อ้วนอ้วนแล้วผม
บ่วงบ่วงละห้าบาทเนาะ
โอ้ยเวลาผมกินรถ
เดี๋ยวปาก
ว่ามันจนว่ามันหิมะตกหมดสุด พริกจนบ่เห็นเห็นแดงขาวโลกเว้ย
วันนั้นช่วงจะข่อย
ว่าธรรมดาเลยเลย
ดีดหูเลยปากจริง
นี่มันยังจังได นี่ก็ดี
เงือบเบิดเลยที เอาเอา
หัวปอดเบิ่เลยทั้งหลายหลาย
โอ้ยครับพี่น้องส่วนทางนี้ก็ หม้อต้มกับปิ้งปลาเฮาครับโอ้ย
มันเอาบอแดงใส่ก็ได้พี่
<laughs> ปิ้งปลาเฮาใกล้สุกแล้วครับ คุณครับปิ้งปลาต้มปลาเฮาเว้ยใกล้สุกแล้วครับพี่น้อง ใกล้ได้กินกันครับ ใกล้ได้กินแล้วครับพี่น้องครับ เป็นยังไงเดี๋ยวนี้
บ่พอกันนั่งก้มเล่นคักเล่นแน่
ซิมดูบ่
ประเภท
โอ้ยบ่เผ็ดจังเลยเนาะเครื่องคกบ่นั่น <laughs> ไอ้ซิมดู <laughs> ใส่กระดอกกระเดีย อืม
เอาละบ่
เอาบ้าบ้าบ้า
เอาละบ่ พี่ยูนี่กินข้าวปุ้นซั่วไหมลูกข้าวปุ้นใส่น้ำปลาไหม
อืมเผ็ดมาก เผ็ดมากๆเลย
เอาไหมลูกเอาเนาะกายเอาอยู่บ่ลูก
เอาก็สามคน
อืม
ฮะ
เฮาเอาละ
คนครับทีมงานเรา
เอาอยู่บ่บ่เอา
อันนี้
มันไปปลาไปดูมันบ่เคยขาดเด้
อืม เอาหาปลาเขาครับวันนี้
ว่าไปถามหาผ้าผมมีอยู่ลูก
ห่วย แต่ในบ่อก็ยังสองดวงหุ่น
เผ็ดจวดจ้านเลย
เกิดว่าไปควักเอาครัวงัวบ่มีผ้าครัวตอนนี้
อันเด็กๆขยับหน่อย ไม่กระเป๋าเงินผู้ใดเฮียนั่น กระเป๋าเงินเนี่ยนี่ ไม่ไม่มีเงินอยู่บ่นี่แม่
โอ้
โอ้มันจะไปหันเว้ย
เงิน
โอ้
กระเป๋าเงินเนี่ย มาครับพี่น้องกินข้าวครับวันนี้โอ้ยพูดละ
เฮ็ดอิหยังเนี่ยพุ่นบ่
ต้มปลาปิ้งปลาก้อยปลาตำบักหุ่ง
ซ่อนซ่อนบวงบวง
ก้อยไข่มดแดง
อีเด้ อึดซ้อนบ่
เออ
อันนั้นมันยังในกล่องกันอุ้ย
ฮะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึก
เอาออกมาออกมา
เอาคือฮอดปลาหมึก
โอ้ยปลาหมึกก็มีเนาะอาหารทะเล
เขาบอกไปใส่มอง
เร็ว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 กำลังหาพระเข้าเนี่ย
เขาบอกไปติดมองบ่มึง
โอ้ย
ยำสลัด
ครับพุ่นอะไรหอมมีหอยำสลัดพุ่นละ
เอาเบิดระเบิดเอาแก่ครับ
โอ้ยมันบักเรียน
ห่วยมันมาสิ
เด้
ว่า
เบิด
นั่งอยู่ข้าง
มีเด้น่าจะข้าว
โอ
อิงกระติก้น้ำพุ่นนี่
ย
เออเอาไปพูนจัดการทั้งหลังกัน
เขาซะก่อน
โอ้ยกินข้าวซะก่อน
อืม
ข้างหลังข้างหลัง
ตายที่กินข้าวอิ่มมันที่กินได้
เอานั่งลง นั่ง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 
นี่ก็บ่ให้เมื่อมัน
เออเป็นบ้าบ่
กินข้าวแล้วครับบาทนี่พุ่นละพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับกินข้าวกันครับ
กินตรงข้ามบ่ได้กิน
โอ้กระดอกกระเดีย
เรียกกันด้วย
มามาค่ะมากินปลาค่ะพี่น้องมามาเด้อมาเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำกันจ้าแซ่บนัวแซ่บนัวค่ะ
พักพัก
เนี่ยสุดท้าย
ไล่สดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้นี่กินสลัดบ่แม่นดอกกินกับลาบ
ไล่สดพร้อมครับ
อืม
อืม
งาน
นั่งดี
เป็นเจ้าของพื้นที่ครับ
อืม
ตัวขัวเฮาครับ
อย่ามาเถอะอย่ามา
อืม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 
เอาไงมาตัว
ไม่สนใจ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ยังเหงื่อ
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
อยู่
ให้แล้ว
แค่ตู้ดำ
ป่าน
ยังอยู่ปะดิ
ได้มา
ยำผัวบ่ได้กิน
กินข้าวน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
อืมมันมันเคยใหม่เนาะพุ่มเนาะ เขายืดเลยเขายืด
โอ้ต้มปลาคือแซ่บแท้
อืม
เอาบ่
ปรุงเท่าเดียวเนาะ
เฮ้ยต้มปลาสนุกมึง
ต้องไปต้องไปยอดมันด้วย
ร้องกันเลย อยากกิน
เฮาว่าอยู่เอ้าคือบ่เห็นหีบนกว่าสิบาย
นี่หอดก้อยไข่มดแดง อ้าว
เนี่ย
มดแดงเดือดเริ่มมาแล้ว
เดิน
เนาะ
ตอนที่นั่น
ของพื้นที่เด้
แซ่บเพิ่นบ่
การลวกให้หมดเลย
พวกแล่นเรื่องแล่นสายเก่าเหมือน
ก้อยไข่มดแดงครับ
แล่นของเก่าหั่นแหล้ว
อืมก็นะ
มันจากมือที่ดินทรายค่ะมันมึนไปตัว
สายเก่าที่จะนั่นบอก
ห้ากิโลเมตรหันประมาณสายเก่าครับสายใหม่
ใส่ใส่ไปใส่
กิโลเมตรจากโน่นเที่ยวมาใส่มาบัด
จากนวล เลยมาเข้ากลางบ้านเลย
โอ้แสดงว่าบ่ออกส่วนนี้เห็นบ่อาม
เส้นตรงเข้ามาเทศบาลนี่
อ่า
บอกเขามาถึงยัง
บ่ฮอดเทศบาลเข้ากลางบ้านไป
ไปเส้น
โกก็อีอ้วนมา
เข้ากลางบ้านมาวัดเขาเลย
มาใส่ค่ะไปเก็บเนาะอ้วน
โอ้โหเขาเข้ามาเขามาบ้านนี่เที่ยวมานี่
โอ้ยอยู่หน้าปัง
คือไกลมันไปหน้าเทศบาลบ่
หลาย
นานจ้ะร้ายขนาดนั้นน่ะมีแต่แนวนี้ล่ะ
โอ้ที่เขาเส้นกลางบ้านเลี้ยวมาหน้าบ้านนี่มานี่
เก็บไปจะน้าปางอะไรข้างนอกเก็บไปหมดเท่าเนี่ย
แต่แนวเดียวยายหน่อย
แล่นเขานี่
นั่งเก็บอยู่ห่าง
ก็คือจากกันป้าป่าตรงไปเลยบ่ล่ะ
ไปถ่ายคลิปเก็บผักหงอก
อืม
อืม
เข้ากลางบ้าน
ไปถ่ายคลิปเก็บผักหงอก
นี่เขากลางบ้านไปนั่ง
อืมอีดี
คือกายมัน
ใส่สีเหียนๆไปเฮา
เข้าพุ่นเข้า
เออสินักเอิกนะ
เทศบาลพุ่นเนาะ
นี่นั่งเข้าเทศบาลออกเทศบาลทั้งนี้
มันเกิดระยะ
เธอบอกเขาตาขวม
มันเกิดระยะเขาเลย
เพราะว่า ว่ามือเศร้าว่ามือไหนฟังอยู่บ่
ก้อยปลาก็แซ่บพุ่นครับ
อืมแล้วแบบ
ฟังว่าว่านนี่บ่มือเศร้าอยู่บ่
อันนี้เด้อตัวแลมักหัว
โอ้ย เจ้านายเห็นว่าปานหัวปลาหลด
เป็นว่าบาปอายคนเนาะ
มักหัวไปรถป่ะ
แล้วมักหัว
ปลาดองก็แซ่บอยู่
เผ็ดมันมัน
แต่ว่า
ต้องดองไปอีกจักหน่อยนึง
ต้องดองนั้นตอนน้อยๆพอดีนั่นนี่แซ่บ
บ่ต้องดองโดนอีกหน่อย
บ่ใส่หัวเสืออีกจังหน่อย
อืม
อืม
เอาใส่หัวเสือหน่อยพุ่นเนาะ
มันยังมันยังเป็นมันยังบ่ทันได้
ใส่หน่อยโพดมันส้ม
ต้องดอง
ลืมต้น
โพด
หัวเสื้อช่วงนี้
อืม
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 มันยังบ่ลืมต้น
ส้มแห้งมันต้องดองหัวเสือ
มันสุดแล้วจ้ะ
เสือมันหน่อยโพด
ซื้อกันใส่หน่อย
จบแห้งอีหลี
อืม
ดอกเดียวอยู่เลย
ทึกแฮบ่น
ถึงมองถึงมอง
นี่
ปลาถึงมองสมึก
เอาพอโหหอดอยู่บ่ผมอะ ยืดเอาเด้อ
ยืดเด้อ ไม่เห็นมึงเคยไหมหรอก
อืมมันไทยกินข้ามใหญ่ได้เป็นไทยอืมเนาะอืม
อืม
แซ่บอืมอืม กระบุ้นตำบักหุ่ง
กระดอกกระเดียกระดอกกระเดีย
หนักเข้าเต็ม
ครับพี่น้องครับ กินข้าวอิ่มแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้ ครับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สายแข็งนะครับพี่นี่
สายแข็งค่ะ บ่เบิดบ่เศร้า
แผนกเก็บผ้าเขา
บ่เบิดบ่เศร้าค่ะพี่น้องแซ่บหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปบ่ได้บัดนี้ อิ่มแล้วก็ไป